ดวงประจำวันที่ 31 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 คนเกิดวันอังคาร การเงินยังยิ้มได้อยู่ เพราะหวังเรื่องเงินก็ยังมีโอกาสได้ แม้ว่าจะได้ช้าหน่อย แต่ก็ยังมีโอกาสสมหวังอยู่มาก ความรัก คนมีคู่ คุณและคนรักพร้อมที่จะประคับประคองชีวิตคู่ไปได้ด้วยกัน คนโสด มีคนที่น่าสนใจเข้ามา ทำให้คุณหวั่นไหว การงานกำลังไปได้ด้วยดี อาจต้องเตรียมตัวให้พร้อมในการรับมือกับการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต